ไฟเนี่ยกลางคืนอ่ะ มันแบบ มันไม่สว่างอ่ะคือมันดับแล้วมันก็ดับเลยไม่มีใครมาแก้ไขไม่อะไร มืด มันอันตรายอ่ะ พวกเสพยาพวก โจรอะไรมันก็เยอะไง มันก็เป็นแหล่งมั่วสุม บางทีกลางคืนอ่ะมันเป็นคืนทางที่ต้องสว่างถูกไหมเป็นทางถนนหลวงมันต้องสว่าง
ไฟนี้มันสะสมมากี่ปีแล้วแม่
โอ้โห มาก มากมากจริงๆ ไม่เคยมาดูเลยพอบอกทีก็มาทำที พอนั้นก็ไม่ฝนตกน้ำท่วมแล้วคือแบบประเภทเข้าบ้านเลยอ่ะมันระบายไม่ทันอ่ะ การวางท่อเขามันไม่นั่นอ่ะเคยมีก่อนมาเคยมีร้องเรียนไปแล้วก็มีมาแก้ไขแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป พวกสสสกอะไรอย่างเงี้ยหายไป ไปดูถ้าพูดเข้าไปข้างในยัง
ยังค่ะ
ไปดูสิเละเลยถนนหนทางเละ แถวตลาดยิ่งเละมากคนที่ดูแลคือคนที่ทำงานจริงๆอ่ะ คนที่ติดดินอ่ะอยากได้คนที่ติดดินอ่ะไม่ใช่ว่าช่วงเฉพาะว่ามาหาเสียงแล้วค่อยมาทำมาแจกไอ้นู่นแจกไอ้นี่พอถ้าได้ไปแล้วก็เงียบอย่างเงี้ยเราอยากได้คนที่ทำงานจริงๆ
ตอนนี้ก็จะเป็นถนนค่ะ ทางเข้าตลาด จะเป็นบ่อมากเลยค่ะ จากซอยต้นซอยจนถึงสุดซอยถึงตลาดเลยค่ะ จะเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นน้ำตลอด ช่วงฝนตกก็น้ำท่วมตลอดค่ะท่อมันจะตันไฟก็มีดับมั่งค่ะ
แถวบริเวณนี้ แล้วฝนตกเนี่ยน้ำท่วมไหมคะ
ท่วมตลอดค่ะ
มันระบายการระบายน้ำของที่นี่เป็นยังไงคะ
ท่อระบายตรงถนนนี้จะไม่ค่อยดีค่ะ น้ำจะท่วมจนถึง ซอยข้างหน้าเลยค่ะ สุดซอย จากซอย56มาเลยค่ะ ยาวมาเลย น้ำจะท่วมตลอดถ้าฝนตก ประมาณชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยน้ำจะท่วม
ส่วนมากจะเป็นไฟทาง เพราะว่ามืดมาก ถ้าสมมติว่าบ้านทุกหลังปิดไฟหน้าบ้านหมดคือมืด ไม่ค่อยมีไฟทาง ไม่ค่อยมีอะไรมัน เปลี่ยว แล้วก็ ซอยนี้มันทะลุได้ทุกซอยด้วย เลยมันยังไง ทางหนีโจรนะพี่ ไฟมันมืด กลางคืนตอนกลางคืนนะ ตั้งแต่ซอย56มา มันจะมืด มันจะเปลี่ยวมาก จนไปถึง62อะค่ะ มืดตลอดทางเลย มันมีบ้างอะไรบ้าง แต่ มันไม่ได้สว่าง คนแบบไหนอ่ะเพราะว่าก็ ดูแลทั่วถึงอะไรแบบเนี้ย เอาใจใส่ประชาชนนิดนึง ลงพื้นที่บ้างอะไรบ้าง แค่นั้นแหละ ขอแค่แบบดูแลประชาชนทั่วถึงนิดนึง แค่นี้ละค่ะ